โอ้ ถูกหลายตัวอยู่พี่น้อง โอ้ย ถูกฮอดปลาดุก ถูกฮอดปลาดุก สวัสดีครับ เอา ยามแลงๆ ตอนเย็นๆ มาปะกับลุงโชคอีกคือเก่า เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเอ้ย อยู่กะทุ่งกะท่าคือเก่าแล้วพี่น้อง แต่วันนี้จีมาหาดักมอง เพราะว่ามันปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะพี่น้อง มาหาดักตามคลองเนี่ย คลองอีสานเขียวพี่น้อง ชุดก่อนๆ ก็ดักแถวๆ ฝั่งมาดนู้น แถวๆ แก้มลิงเนาะพี่น้อง แต่วันนี้ก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง หนาว 2 วัน 3 วันแล้ว เอา เดี๋ยวจะมาหาใส่ใกล้เหมืองอีสานเขียว เอา เดี๋ยวมาดูบรรยากาศยามแลงๆ ตามท้องไร่ท้องนาพี่น้อง ปลาบ่อนดีดีพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาบ่อน เพราะว่าปลามันเริ่มหนาวแล้วเนาะพี่น้อง ปลามันเริ่มลงจากไร่จากนาแล้ว ตอนนี้ก็ อีกประมาณจักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็คงจะได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็เป็นวิถีของคนอีสาน ลูกชาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน เป็นคุ้มเขมรเนาะพี่น้อง ส่วนผมก็อยู่ไกลๆ พี่น้องเอ้ย มาจัก 3 โล 4 โล เอา เห็นคลองอีสานเขียวยามหนาวๆ จังซี่ก็ดักมองเผื่อมันถูกเนาะพี่น้อง เอา เดี๋ยวไปดูไปดักกันครับผม โอ้ ถ้าดักแถวนี้คือถูกดีอยู่พี่น้อง แต่ว่ายามกลางคืน เขามาหว่านแห ย่านมันถูกมองเนาะ เอาไปดักหลบๆ ทั้งหมดละ จักหน่อยก็ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ จักหน่อยก็ได้ต่อแมงอีซอนแล้วพี่น้องเอ้ย เอาอีกจัก 2 อาทิตย์ก็ รถเกี่ยวก็คงจะเต็มท่งเต็มท่าแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ต้องโทรมา มีเวลาสิไปหาดอก กลับไป โอ้ หนาวจริงๆ ไม่ได้โม้ หนาว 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 หัวตะกี้บ่ได้ยุงแท้ ยุงแบบใด เดี๋ยวไปดักด่างสองต่อพี่น้องเอ้ย หนาว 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 เอา ด่างที่สองก็จะดักแถวนี่แหละพี่น้อง ด่างที่สองก็จะดักต่อจากนู่นเนาะ ตามคลองมานี่ โอ้ย เสียงปลาตีพี่น้องเอ้ย ถูกนะแม่ตอนเช้า หนาวหนาวจังซี่เนาะพี่น้อง ข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วพี่น้องเอ้ย เอา ยังว่าละ อีกจัก 2 อาทิตย์นี่ก็แปนทุ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวดักหลังสองก่อนครับผม ยังไงก็ค่อยมาดูมาลุ้นช่วยลุงโชคตอนเช้าเนาะพี่น้องเอ้ย เอา ยังไงก็พ้อกันตอนเช้าครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ เนาะพี่น้อง กับบรรยากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย ตะวันขึ้นแล้ว มากู้แต่เช้าบ่ได้หรอกพี่น้อง หนาว ตับแตก เว้ย ตะวันกำลังโผล่ขึ้น เออ ถูกบ่เนาะพี่น้องเอ้ย หนาวตับแตก หนาวตับแตก โอ้ ทุ่นมองคือบ่เห็นยุบยุบยับยับปานใด กา กา โอ้ ปลายฝนต้นหนาวแล้วพี่น้อง หนาวจริงๆ หนาวจริงๆ โอ้ ทุ่นมองคือเงียบแท้มื้อนี้ เมื่อวานถูกหลายพี่น้องเอ้ย วันนี้เบิ่ง ค่อยเบิ่งมันจิได้พอนั่นบ่ โอ้ ข้าวก็เหลืองทุกวันทุกวันพี่น้องเอ้ย อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้เกี่ยวแล้ว โอ้ ด่างนี่ถูกหลายตัวอยู่แล้ววะพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอา เดี๋ยวลองยกดูเบิ่งก่อน ยกดูเบิ่งก่อน โอ้ ถูกหลายตัวอยู่พี่น้อง โอ้ย ถูกฮอดปลาดุก ถูกฮอดปลาดุก อ้าว พุ้น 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 ลอยละปุงเลย โอ้ ถูกตะเวนเนาะพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวลงกู้ก่อน โอ้ โอ้ยะโอ้ยะ โอ้ยะ หนาวจริงๆไม่ได้โม้ เออ ไม่ได้โม้ จอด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  stop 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 วู้ โอ้ เบิ่งถูกคักบ่พี่น้อง โอ้ย อู้หนาวก็หนาวพี่น้อง ถูกถูกถูก อ๋อยังเหลืออีกด่างนึง เอาเดี๋ยวไปกู้หลังสองกันครับผม โอ้ยด่างสองอยู่ทางมาหมดแล้วพี่น้อง เอาลุยด่างที่สองต่อพี่น้อง อยู่แล้ว อย่าปริบ บ่ค่อยถูกเลยมึง เออ จะร้อนจะร้อนไปทางไหน โอ้ พันไม้พันไม้ น้ำซ้ำ ไอ้บอลให้ถูกไม่ แม่นแนวไหมนี่ แม่นแนวไหมนี่ ค่อยถูกปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าปลาดุกหลายตัวอยู่ ถูกปลาดุกหลายตัว อันนี้ก็ปลาดุกพี่น้องเอ้ย เอา ส่ำนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเอ้ย เอา โอ้ หนาวก็หนาวพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเอาใส่ย่ามก่อน ดางแรกค่อยถูกหลาย ดางสองก็ถูกหลายคือกันพี่น้องเอ้ย แต่บ่เท่าดางแรก น้ำมันลด ถ้าน้ำบ่ลดก็สิถูกหลายกว่านี้อยู่ เพราะว่ามาใส่ชุดก่อนนี่ถูกจนได้หามมองขึ้น อ่ะ เปลี่ยนผ้ากันพี่น้องเอ้ย หนาว อ่ะ ตอนนี้ก็กู้เสร็จพอดีเนาะพี่น้อง โอ้ย ปลาก็ถูก ไอ้คนก็หนาวพี่น้องเอ้ย เนาะ ยังไงก็ <coughs> มื้อหน้ามื้อหลังจิเอาเบ็ดมาใส่อยู่พี่น้อง เพราะว่าปลาช่อนปลาดุกมันหลายเนาะ เดี๋ยวจะหาเหยื่อลูกปลามาใส่ เอา ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้นำนะพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ เอา จักหน่อยก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่เราก็จะได้ลงมือต่อแมงพี่น้องเอ้ย เอา ไปถึงบ้านก็จะได้ไปนาไปดูลอบดูไซอีกพี่น้อง ยังไม่ทันได้ดูลอบดูไซเลย เอา ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาติดตามเนาะพี่น้อง เอา ขอบบุญขอบคุณสำหรับ FC หรือว่าพี่น้องที่เข้ามาชมเนาะพี่น้องเอ้ย ยังไงก็ฝากกดติดตามให้นำแน่ เอา สำหรับเช้านี้ก็จะได้ขอตัวอำลาพาจากแล้วพี่น้อง โอ้ย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ค่อยพ้อกันคลิปหน้าครับผม ไปละพี่น้อง สวัสดีครับ